สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนวันนี้เลิกตี 2ปกติจะได้เลิกตี 3นะคะ แต่วันนี้มีคนขากัน สถานการณ์ไม่ปกติก็เลยเลิกตี 2นะคะพระพี่น้องว่าเบื่อนี่
600 โลเจอกันค่ะ
600 โลเจอกันสันสขันค่ะ เดินทางไกล
เจอกันกาฬสินธุ์ค่ะ
มากมากเลย ลงเวทีมาแล้ว ลูกข่อยมีคนจมของซอยบ่นอ มาแล้ว โอ้นี่ไง Merry Christmas อ๋อคุณแม่ขอบคุณค่ะ Merry Christmas Happy Birthday โอ้พ่อแมนบ้าติมาลองมาไหนก่อน มาลองมาไหน เพลงคริสต์มาสแหม เอา Merry Christmas เออ
Merry Christmas
เอาบ่ Merry Christmas Merry Christmas เมาแล้วเออคริสต์มาสสิบ่ พูดกับบ่หูเนาะอะปื้อ อีตุ๊กตาสองตัวนั้นมันหัว ไปตั้งถือกลวดเนาะ Merry Christmas Merry Christmas โอ้ ต้นคริสต์มาส เอาใส่เป็นเขามาไป รอก่อนรอก่อน รอถ่ายรูปเพิ่นก็ต้องถ่ายเออไปถ่ายเต้นเราก็ได้ไปไปไป ไปถ่ายเต้นเฮา Merry Christmas Merry Christmas โอ้สวัสดีมาดมาดแม่สัว
อะไรคะ
แม่ไม่มาเลย
ไม่มาแม่สุเขาไม่มาแม่
แม่ไม่มา นี่ไง เว้ยโอ้เขาเอิ้นนะเกาะ คริสต์มาส
Merry Christmas
Merry คริสต์มาสนะคะ
and Happy New Year
and Happy New Year นะคะลูกหอยข่อย สวยมากสวยมาก ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ๆบ้าน ปามี่รินรดานะคะ ขอบคุณความหักความแพงที่มีให้ต่อปามี่รินรดา แล้วก็สาวแจ๊กกี้แล้วก็ครอบครัว
ใครเอามาคนนั้นก็เป็นตำรวจ
นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ